สวัสดีค่ะ สวหรือสูงวัย ช่วงอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่มีอะไรทำ ทุกอย่างเนี่ยก็ดูน่าเบื่อไปหมด วันนี้เราก็มีทริคดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำผู้สูงวัยทุกท่าน ให้ชีวิตต่อไปไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้วค่ะ ถ้ามีเวลาว่างๆนะคะ ก็ลองทำความสะอาดเปลี่ยนบรรยากาศในบ้าน เมื่ออยู่บ้านนะคะ ก็จะมีอะไรดีไปกว่าการทำความสะอาดบ้าน ถูกไหมคะ การปัดกวาดเช็ดถูส่วนต่างๆของบ้านนะคะ ให้สะอาดปราศจากเชื้อโรค อะไรที่รกไม่เป็นระเบียบก็จัดให้เรียบร้อย หรือลองจัดมุมต่างๆภายในบ้านใหม่ เปลี่ยนบรรยากาศเพิ่มต้นไม้ให้สดชื่น ของชิ้นไหนนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บใส่กล่องเพื่อเตรียมไปบริจาค ถือได้ว่าได้แบ่งปันให้กับคนที่ขาดแคลน แถมบ้านก็ไม่รกอีกต่อไปค่ะ ถ้าภายในบ้านนะคะมีพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัว และปลูกต้นไม้เพิ่มความร่มรื่น แล้วเวลาที่เราซื้อผักมานะคะ พวกผักเนี่ยก็สดไม่กี่วัน เดี๋ยวก็เหี่ยวนะคะ จึงอยากจะแนะนำให้ปลูกผักสวนครัวที่โตง่ายได้ผลผลิตเร็วค่ะ เช่นผักบุ้ง ถั่วงอก กะเพราโหระพา ผักสลัดต่างๆ เป็นการปลูกที่ใช้พื้นที่ไม่มากนะคะ เป็นทางออกที่ดีมากๆเลย ในช่วงที่เกิดวิกฤตแบบนี้นะคะ แถมยังได้ผักสดปลอดสารพิษเอาไว้ทานอีกด้วย ไม่พอนะคะ ขอแนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการปลูกต้นไม้ค่ะ การปลูกต้นไม้ทำให้บรรยากาศของบ้านเราเนี่ยมีสีเขียวมากขึ้น มองดูแล้วสบายตาช่วยให้คลายเครียดได้ดีอีกวิธีหนึ่งเลยล่ะค่ะ และการอ่านหนังสือนะคะ ที่เคยซื้อเก็บไว้มานานมากๆ ถ้าเราได้อ่านตอนเช้า ทุกท่านเนี่ยคงจะเคยไปงานสัปดาห์หนังสือแล้วซื้อกลับมาบ้านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายต่างๆ สารคดีหรือแม้แต่หนังสือที่ค้นคว้าหาความรู้ แต่ไม่มีโอกาสได้เปิดอ่านสักทีใช่ไหมคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ที่จะหยิบหนังสือมาอ่านให้หนำใจ การอ่านเนี่ยช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดต่างๆได้ดีเลยล่ะค่ะ ทำให้มีสมาธิ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดียิ่งขึ้น และช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยพัฒนาความจำ แถมยังช่วยทักษะในการสื่อสารให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันเลยล่ะค่ะ พอเราได้ความรู้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือการออกกำลังกาย จะมีอะไรดีไปกว่าการเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกาย ใครที่กำลังอยากฟิตหุ่นลดน้ำหนัก และช่วงเวลานี้นะคะ คือโอกาสทองค่ะ แต่เราจะออกนอกบ้านไปหาเทรนเนอร์ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าอายุมากแล้วนะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้นั่นคือการเปิด YouTube เท่านั้นค่ะ เปิดขึ้นมาก็มี channel มากมายให้เลือกออกกำลังกาย ตามแบบฉบับของผู้สูงอายุ ตามความชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นโยคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก การออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์มากมาย ทำให้อารมณ์ดี ร่างกายแข็งแรง หลับสบาย ปอดแข็งแรง แถมช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมแก้เบื่อ ลดความเครียด แถมป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการนั่งสมาธิลดความเครียด ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ การรับข้อมูลข่าวสารของโรคนี้ในปริมาณมากๆ อาจทำให้วิตกกังวลเกิดความเครียดขึ้นได้ ดังนั้นการทำสมาธิจะทำให้จิตของเราเนี่ยสงบนิ่งอยู่กับปัจจุบัน ทำให้มีสติมากยิ่งขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์แบบนี้ แถมการทำสมาธิเป็นประจำเนี่ยยังช่วยให้จิตใจผ่องใสอ่อนโยน ผ่อนคลายความเครียด ลดอารมณ์โกรธได้ ลดการวิตกกังวลได้ไม่คิดมาก แล้วยังช่วยให้ความจำดีขึ้นด้วยค่ะ จบไปแล้วค่ะกับสาระดีๆในวันนี้ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆของช่อง Me nam ชาแนล ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ